สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อ่าพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไร ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าผลิตที่เมืองไทย โตอยู่เมืองไทย ทำงานอยู่เมืองไทย แบรนด์นั้นเจแปนครับ โคมัสึ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ขีดสิบ เอ็ม โอ เอ็ม ศูนย์ ตัวท็อป กำลังเล่นดินตับม้า แล้วก็ clearing ให้ รถดำวิ่งครับ แกะกล่องมาได้ สี่พัน กว่าชั่วโมง ยี่สิบเอ็ดตันครับน้ำหนักปฏิบัติการกล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบ auto bi-track แปดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองตัวบุงกีหนึ่งคิวครับ boom arm เสริมแผ่นเหล็กทั้งสามแฉกพิเศษใช้เครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบ อ่า common rail นะครับ เครื่องโคมัสุเนี่ย ว่าเจาะลึกเข้าไปนี่เป็นคัมมินนะครับ วัดรอบเครื่อง หนึ่งพันเจ็ด ร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที รีดม้าได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าตัวครับพัดลมใหญ่ เพิ่มแรงม้าแต่ว่าลดวัดรอบ รองดักฝุ่นระบบคอมแทค อ่ะ ไม่ <laughs> เดี๋ยวแกเคลียริ่งทางให้ จัดจำหน่ายโดยบางกอกโคมัสุเซลแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เออ เดี๋ยวพาไปฟังเสียงเด้อ นี่ครับ เล่นถือว่าเป็นหินเลย เมื่อกี้นี่หนึ่งคิวหรือว่า หนึ่งจุดศูนย์ ลูกบาศก์เมตร <laughs> เสียงแกสะใจมากครับ ยกให้เรื่องเสียงเขา ระบบ safety มีครับเดินหน้าถอยหลังนี่เสียงดัง เออ เห็นยังล่ะ โอ้หยุดให้ดูครับ เดี๋ยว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  ร้อยหกสิบห้าแรงม้า เสียงนี่กระหึ่มจริงๆครับ สี่พันชั่วโมง ไม่มีรอยถลอกปอกเปิกเลย อ่ะเดินให้ดูหน่อย โอ้ตรงนี้ไม่ได้ครับ น้ำออกแล้วตรงนี้น้ำออกน้ำซึม ต้องเจาะออก เจาะแล้วเอาดินดินแข็งมาใส่ อ้าว นี่เป็นการแก้ มีระบบคอมแทคนะครับ ติดตามทางดาวเทียม ว่ารถนั้นอยู่ที่ไหน ทำงานอยู่ที่ไหนนะตำแหน่งชั่วโมง อ้าว เด็กกาครับสองเจ็ดศูนย์ขึ้นไปแล้ว มาร์คเทนก็สู้อยู่นู่นครับ โอ้มีมาร์คเทนอยู่สามเลยดิสามนี่คนขับลาครับ โอ้เมื่อกี้ยังแน่นอยู่นะสี่พันชั่วโมง ก็เป็น ทีมงานอจกนะครับ นรากร สองศูนย์หนึ่งเก้า รุ่นสิบรุ่นสิบเอ็ดรุ่นสิบเอ็ดน่าจะออกมาอีกแล้วครับเร็วๆนี้ โอ้มีสายเข้าครับ ไม่เป็นไรรีวิวให้เสร็จก่อน ช่วงล่างเนี่ยยังเต็มอยู่ครับโซ่เต็มสปอกเก็ตสเตอร์นี่เต็มเลย เคลียร์ลมก่อน จอดกันเป็นแถวแล้วครับรถ ยี่สิบเอ็ดตัน หรือว่าน้ำหนักไม่เยอะนะครับ KOMATSU ถ้าเป็นฮิตาชิในยี่สิบตัน โอเบโก้มาร์คเทนก็ยี่สิบเอ็ดตันครับ ซานี่นั้นเบียดเบียดยี่สิบสองตัน นะครับ แคทก็มียี่สิบตันยี่สิบสองตัน น้ำหนักอยู่ไล่เลี่ยกันครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เป็นรุ่นแปดในยี่สิบตันครึ่งครับ อ๋อ เสาะให้ดูหน่อย ให้แน่นครับ สิบล้อมาจะได้ไม่ติด ขุดขุดไปน่าจะเจอบ่อน้ำมันนะพี่น้อง ประเทศไทยจะได้รวยกันเลย <laughs> โอ้ปูมามก็ยาวดีครับ สวดทรงองเอวนี่ หรือว่า อ่ะ เฉาะให้ดูเฉาะให้ดู โอเค จะเดินขึ้นไหม หรือว่าจะอ้อมเอาครับ พอทำทางเสร็จก็จะลุยลุยงานต่อ อัดนิดนึง เป็นงานคิวพี่น้องงานคิวขุดอ่างเก็บน้ำก็จะใช้รถใหญ่ๆอย่างนี้แหละ แล้วก็รถสิบล้อวิ่งครับจะได้คุ้มกัน แบกกันประมาณสิบสี่ สิบห้าคิว นะครับวิ่งเทกันโดยไม่ได้ผ่านถนนใหญ่นะครับ จะแบกเท่าไหร่กันแล้วแต่ครับแล้วแต่ท่านเลย อ่ะจัดระเบียบนิดหน่อย ทำทาง วันหนึ่งสามสิบกว่าเที่ยวครับ อ่ะขุดก่อน โคมัสสุก็โด่งดังตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นรุ่นเป็นรถขุดรุ่นแรกๆของโลกก็ว่าได้ครับนะ ก็วิดีโอชุดนี้เอาแค่สิบนาทีพอครับ เดี๋ยวพาไปดูเจ้ามาร์คเทนหน่อย เออ เสียงนี่ สะใจมาก ประกอบเมืองไทยนะครับโรงงานอยู่เมืองไทย บางอย่างก็ผลิตที่เมืองไทยนะครับ โดยคนไทยนี่แหละครับ อยู่ชลบุรี โอเบโก้ก็อยู่ระยอง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ